อยากให้คุณมาลอง 300 Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน 300 Garagelife คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมแชมป์300กันในช่วงทำมาหาแดกครับวันนี้เรากลับมากับรถ rare item ครับ แดน JDM มีตังค์ใช้ว่าจะซื้อมันได้นะครับเพราะว่าในตลาดนั้นมีน้อยมากครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้า Nissan 350Z หรือใครหลายๆคนเรียกมันว่า fairlady Z ครับรถคันนี้เป็นรุ่น Convertible ครับเปิดประทุนเป็นรุ่นที่หายากมากในเมืองไทยครับรถคันนี้เป็นสีส้มเดิมจากโรงงานและมีการตกแต่งอย่างที่เห็นเลยราคาที่ผมเปิดครับ 1,450,000 บาทครับจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 1 ล้านบาทอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับรถคันนี้นะฮะเป็นสีส้มเดิมจากโรงงานครับเป็น Orange Sunset ครับไฟหน้าเป็น Minor Change นะครับวิธีการดูไฟหน้า Minor Change ครับนี่ครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับคันนี้มีการตกแต่งลิ้นหน้าเป็นลิ้นหน้าคาร์บอน Kevlar สเกิร์ตข้างหรือ side skirt ข้างเป็นคาร์บอน Kevlar ครับล้อแม็กเป็น Voge TE 37 SL ขอบ 19 สเปคตรงรุ่น 350Z เบรกครับเป็น Brembo ตรงรุ่นของ Nissan 350Z เหมือนกันครับยางปีเก่าหน่อยปี 2016 ครับถ้าขับได้ก็ขับไปครับแต่ผมซื้อไปผมคงเปลี่ยนนะครับเพราะปีมันเก่าหน่อยนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของด้านนอกแล้วกันผมอยากให้ดูนิดนึงครับรถคันนี้มีความสวยอย่างหนึ่งที่แค่แว็บแรกก็รู้สึกว่ามันสวยแล้วไม่ว่าจะเป็นสันต่างๆนะฮะสวยกิ๊บเลย ไม่มีการแบบบิดหรือเบี้ยวใดๆทั้งสิ้นครับเปิดประตูมาฮะรถเนี่ยซอกในเดิมไม่เคยมีการพ่นเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครับภายในพวงมาลัย multifunction แต่ใช้ไม่ได้นะเพราะใช้วิทยุ Pioneer เป็น2 ดินและเป็น Android นะครับเลขไมล์คันนี้เลขไมล์แสนโลโดยประมาณนะฮะแล้วก็ในส่วนของเบาะครับเบาะเป็นสีส้มเวอร์ชัน ST ปรับไฟฟ้าครบหมดเกียร์ออโต้ผมบอกเลยเกียร์ออโต้เป็นหัวกลมแล้วถ้าเป็นหัวใหญ่ๆจะเป็นรุ่นแรกอันนี้เป็นหัวกลมมาเรียบร้อยแล้วนะครับเกจวัดต่างๆครบถ้วนแล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางเป็นคาร์บอน Kevlar นะฮะช่องแอร์ต่างๆเป็นคาร์บอน Kevlar มีตัว Paddle Shift แต่งตรงรุ่นของ 350Z นะครับคันนี้นะฮะ signature ของมันคือตรงนี้ครับเป็นหลังคาเปิดประทุนไฟฟ้าผ้าใบครับก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ใครหลายๆคนเนี่ยเริ่มถวิลหากันแล้วเพราะอะไรรู้ไหม Nissan 350Z นะครับหลังคาแข็งราคาตอนนี้จากราคา 8 9 แสน 1 ล้านเริ่มมีการกระโดดของราคาเพิ่มขึ้นเนื่องจาก demand กับ supply มาเริ่มไม่สอดคล้องกันแล้วเพราะว่าคนเริ่มเล่นรถ90ไม่ไหวแล้วเริ่มมาจับเจ้ารถ Nissan 350Z เพราะเป็นรถที่ขับดีขับสบายและ service ง่ายและเป็นรถที่สามารถใช้ได้ทุกวันครับรถคันนี้ก็เลยตอบโจทย์สำหรับคนที่หารถเปิดประทุนในราคาที่ไม่แพงจ่ายเงินล้านกว่าบาทแต่ได้รถที่เป็นรถซิ่งแดน JDM และเปิดประทุนแบบนี้ไม่ได้มีง่ายๆนะฮะในราคาเพียง 1,450,000 บาทนะฮะกับความคุ้มค่าคุ้มราคาน่าซื้อน่าจับต้องครับ ด้านหลังครับมีการติดตั้ง wing หลังนะฮะ อันนี้ผมไม่รู้ทรงอะไร แต่เป็น wing หลังคาร์บอน Kevlar ครับ ส่วน diffuser หลังเป็น Top Secret ครับ ปลายท่อไทเทเนียมทรงเอมิลครับ ตัวไฟท้ายนะครับ อันนี้ไฟท้ายมูลค่าค่อนข้างสูงนะครับ เป็นไฟท้าย Nismo 350Z ครับ โลโก้ Z Fairlady Z ครบหมด คันนี้ไม่รวมเลขทะเบียนกจ350นะฮะ ราคาแยกต่างหากนะครับ ในส่วนของตัวรถครับฝาท้ายมีการแกะขยับบ้างเล็กน้อย รถด้านหลังอยู่ครบหมดซอกในเดิมจากโรงงานครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าว่าเครื่องตัวนี้เป็นอย่างไรครับไปในส่วนของคันนี้ฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับคันนี้เครื่องยนต์แบบ 3,500 ซีซีครับยังเป็นเครื่องรุ่นแรกอยู่ครับเป็นเครื่อง DE ครับยังไม่ใช่เป็นเครื่องตัวใหม่ที่เป็น2กองครับอันนี้เป็นกองเดี่ยวครับซึ่งห้องเครื่องต่างๆสีส้มซึ่งบ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นส้มแท้ครับไม่ใช่ส้มเปลี่ยนใหม่นะฮะรถสภาพสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีง่ายๆนะ 350Z ตอนนี้สภาพแบบนี้ผมอยากให้มาดูจริงๆแล้วคุณจะรู้ว่ารถ 350Z คันหนึ่งเนี่ยมันมีหลายราคามากมีถูกกว่าผมก็มีมีแพงกว่าผมก็มีแต่อยากให้คุณเวทกันที่สภาพรถครับอ่ะสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้ครับ Nissan 350Z คันนี้เป็นเครื่องลิ้นเดี่ยวไฟหน้า Minor Change ไฟท้าย Nismo ชุดแต่งรอบคัน รถสีส้มแท้จากโรงงาน รถจดทะเบียนแบบจดประกอบครับ โอนขนส่งได้ปกติสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ 1 ล้านบาท แต่วันนี้ผมเสนอขายในราคา 1,450,000 บาท ไม่รวมเลขทะเบียนครับ แต่ถ้าจะเอาเลขทะเบียนสามารถ add on เพิ่มได้ในราคาพิเศษละกันเดี๋ยวผมขอซื้อกับลูกค้าเก่าให้นะฮะราคา 1,450,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้ 1 ล้านบาทอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับรถคันนี้เราไม่มี warranty หลังการขายใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์นะครับเพราะรถปีเก่าแล้วก็ตัวรถเนี่ยเป็นรถกึ่งรถสปอร์ตครับไม่สามารถที่จะ warranty ได้เพราะเราการที่เราจะ warranty เราซื้อ warranty กลางเพื่อดูแลคุณ 24 ชั่วโมงครับส่วนตัวผมนะฮะการันตีได้ว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางผมนั้นยินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจให้คุณทันทีนะฮะ 200,000 บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะติดต่อด่วนเลยครับ 0852504444 นะฮะย้ำอีกหนึ่งรอบฮะ 0852504444 และ Line Official ของโชว์รูมครับ @310_garagelife มีแอดด้านหน้าด้วยนะฮะอย่าลืมครับเดี๋ยวแอดไปไม่เจอต้องมีแอดด้านหน้าและตามด้วย 300_garagelife นะครับสำหรับใครที่ชอบคันนี้ติดต่อด่วนเลยนะฮะและสำหรับวันนี้ผมแชมป์300ไปก่อนนะฮะสวัสดีครับจะมีรถรุ่นไหนบ้างครับที่จ่ายเพียง1ล้านกว่าบาทนะฮะแล้วได้รถความเป็น JDM แบบนี้และเปิดประทุนด้วยและเป็นรถที่น่าสะสมด้วยแบบนี้นะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับคนที่อยากจะได้รถสปอร์ตราคาไม่ตกครับ
อยากให้คุณมาลอง300 Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน300 Garagelife คุณอย่ามัวแต่มองลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ yeah ก็บอกให้เบา